เพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์นะ น้ำหยุดอยู่บ้านจ้ะ ไงหมี ดูเสื้อดิ น่ารักปะ นี่เมื่อเช้าไปเอาของที่เซเว่นอีเลฟเว่นมา ก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วก็เลยเอานี่มา กระเป๋า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง ใน มีตาเซเว่นด้วย ข้างในมันเป็นอย่างนี้ ใน ฝาปิดใหญ่นะ ใหญ่อยู่เนี่ยสะพายเห็นปะ300 ดวงค่ะเพื่อนๆ ได้มา1 ใบ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรจะแลกแล้ว ก็ใช้สแตมป์แทนเงินสดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็มาให้ดูแค่นี้แหละ ฝนกำลังดูเบิร์ดแลนด์อยู่ที่เมื่อวาน น้ำเอาให้ดูที่ทำบุญที่ธนาคารนะคะ 199แล้วเขาก็ได้ซีดีมา วันนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวถ้าไปแล้วจะอัพคลิปให้ดูนะจ๊ะ โอเคเปล่า ฝนทำไร
ดูการ์ตูน
ไปแล้วบ๊ายบาย